สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Tank World ศูนย์รวมข้อมูลยานพาหนะทางทหารที่เร็ว แรงและล้ำที่สุดในโลกวันนี้เรามีเรื่องที่น่าตื่นเต้นสุดๆมาฝากกันเพราะนี่คือการเผยโฉมครั้งแรกของเครื่องบินขับไล่ที่ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องมายาวนานหลายสิบปี และตอนนี้ในปี 2026 มันกลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมา นี่คือ F-16 Fighting Falcon รุ่นใหม่ล่าสุดที่ไม่ใช่แค่เพียงเร็วแต่ยังฉลาดล้ำและพร้อมรบในทุกสถานการณ์ F-16 เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ถูกพัฒนาขึ้นครั้งแรกในปี 1978 โดยบริษัท General Dynamics ก่อนที่ Lockheed Martin จะเข้ามารับช่วงต่อในภายหลังมันเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีขนาดเล็ก น้ำหนักเบาคล่องตัวและที่สำคัญคือราคาต่อเครื่องไม่สูงมาก ทำให้กว่า 25 ประเทศทั่วโลกเลือกใช้งานมันและจนถึงปัจจุบันมีการผลิตไปแล้วมากกว่า 4,600 ลำทั่วโลก นั่นคือเครื่องยืนยันว่า F-16 คือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ ในปี 2026 นี้ F-16 ได้รับการอัปเกรดใหม่ในหอลายจุดที่น่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะในด้านสมรรถนะการบินเริ่มตั้งแต่เครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 PW229 ที่ให้กำลังขับดันมากกว่า 29,000 ปอนด์ซึ่งสามารถพาเครื่องทะยานขึ้นไปด้วยความเร็วระดับแมค 2 หรือกว่า 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรียกได้ว่าเร็วกว่าเสียงแบบไม่เห็นฝุ่น ไม่เพียงแค่ความเร็วตัวเครื่องยังติดตั้งระบบเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่สามารถจับเป้าหมายได้ไกลกว่าเดิม มีความแม่นยำสูงขึ้นและสามารถติดตามหลายเป้าหมายพร้อมกันได้ ระบบการควบคุมการบินแบบ Fly by Wire ถูกอัปเกรดให้ตอบสนองเร็วขึ้นใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมการเคลื่อนไหวทั้งหมดของเครื่อง เพื่อให้มั่นใจว่าเครื่องจะนิ่ง เสถียรและควบคุมง่ายแม้ในสถานการณ์ที่ต้องบินในความเร็วสูง ในส่วนของห้องนักบินหรือคอกพิทก็ทันสมัยขึ้นมากหน้าจอแสดงผลแบบสัมผัสข้อมูลที่แสดงแบบ 360 องศาระบบการควบคุมด้วยเสียงและหมวกนักบินที่สามารถล็อกเป้าหมายด้วยสายตาทำให้นักบินไม่ต้องละสายตาจากเป้าหมายเลยแม้แต่วินาทีเดียว เหมือนกับเอารถแข่งฟอร์มูล่า 1 มาใส่ปีกแล้วให้บินได้เลยทีเดียว F-16 รุ่นใหม่นี้ยังใช้วัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อลดน้ำหนัก เพิ่มความแข็งแรงและลดการตรวจจับจากเรดาร์ของศัตรู มันไม่เพียงแต่เร็วแต่ยังล่องหนและร้ายกาจกว่าเดิม ถ้ามองในแง่ขององค์การเปรียบเทียบกับรถยนต์ ก็อาจเทียบได้กับการเอาเครื่องยนต์ของบุกติไปใส่ในตัวถังของรถ F1 แล้วเพิ่ม AI ควบคุมให้สามารถหลบหลีกกระสุนได้อัตโนมัติ ทั้งหมดนี้ทำให้ F-16 Fighting Falcon รุ่น 2026 ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่มันคือสุดยอดเทคโนโลยีทางทหารที่รวมความเร็ว ความฉลาดและพลังการต่อสู้ไว้ในลำเดียวสมกับตำแหน่ง นักล่าทางอากาศ อย่างแท้จริงใครที่เป็นแฟนของเทคโนโลยีทหาร ไม่ควรพลาดเด็ดขาดครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง Tank World ของเราแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ